กล่องตัวเนี้ย ราคา ก็ถูกนะครับ ราคาถูกเลยนะครับ ราคาถูกแสนถูกแต่ไม่รู้ว่ามัน จะปรับขึ้นอะไรยังไงหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ หมุน rudder ซ้ายนะครับ rudder ซ้ายผมก็จะหมุนได้อยู่แล้วนะครับตอนนี้หมุน rudder ขวานะครับนี่ครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการเซตกล่อง 3GX นะครับ ก็จะมี 4 EP ที่ผ่านพ้นไปเพื่อนๆก็ใครที่ใช้กล่องตัวนี้อยู่นะครับ ก็ลองดู นะครับลองไปปรับตั้งค่าดูนะครับ เพราะว่ากล่องตัวเนี้ย ราคา ก็ถูกนะครับ ราคาถูกเลยนะครับ ราคาถูกแสนถูกแต่ไม่รู้ว่ามัน จะปรับขึ้นอะไรยังไงหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนอลันซัมโบก็บินอย่างโหดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ กับมือใหม่นะครับ ที่ หรือว่าเป็นมือเก่า หรือว่าเป็นมือกลางนะครับ ที่กำลังฝึกฮอปฝึกเล่นอยู่นะครับ พื้นฐานเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ในเรื่องของการเล่นเฮลิคอปเตอร์สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยยกฮอขึ้นนะครับ ผมจะบอกเลยนะว่าตอนแรกเนี่ยมันจะยากนะครับ มันจะต้องมีความกล้านะครับ มีความกล้าที่จะยกฮอขึ้นมา ทั้งที่ basic เราไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีวิธีนะครับ เราก็จะต้องยกฮอเนี่ยจากพื้นขึ้นมานิดนึง เพื่อจะให้ เราจะได้รู้อาการของฮอนะครับ แต่ไม่ต้องยกสูง ถ้ายกสูงแล้วเราจะตกใจ เรายกเหมือนมันมีคลิปเก่าๆของผมอยู่อะเมื่อประมาณตอนที่ผมหัดเล่น ใหม่ๆตอนอยู่บ้านเช่านะผมจะทำสอนคลิปนั้นไว้ยอดดูก็เป็นหมื่นอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ตอนนี้หาไม่เจอแล้ว เราก็ต้องค่อยๆยกฮอขึ้นมานะครับค่อยๆยกฮอขึ้นมาให้มันพ้นพื้นนิดนึง ไม่เกินตะตุ่ม เท้าของเรานะครับ แล้วเราก็ลองควบคุมเดินหน้าถอยหลังดู ถ้าไม่ได้เราก็เอาลงฮอเราก็ไม่เสียหายนะครับ ถ้าเรายกขึ้นมาสูงระดับนี้เลยเนี่ย เราอาจจะ คือตกใจอะเราก็แถซ้ายแถขวาว่าคุมไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมือใหม่นะครับ มันจะมีอีกทางเรื่องหนึ่งก็คือไปลองเล่นใน Simulator นะครับ เป็นโปรแกรมที่ จำลองขึ้นมานะครับจำลองขึ้นมา มันเป็นโปรแกรมฝึกบินนะครับ ถ้าใครที่ ยังอยู่ในช่วงการฝึกอยู่เนี่ยก็ลองไป search หาใน YouTube นะครับว่าเอกสายหมุน Simulator จะเจออยู่ 2 คลิปนะครับ เป็นโปรแกรมเป็นการติดตั้งโปรแกรม แล้วก็ เป็นการบอกนะครับเรื่องของการต่อสายการ setup ต่างๆนะครับ ลองไปดูนะครับ มีอยู่ 2 คลิปได้ผมจำได้อยู่นะครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับฮอของเราต้องสมบูรณ์ด้วยนะครับ แล้วก็กล่อง gyro ชุดไฟต่างๆเนี่ยจะต้องสมบูรณ์ แต่ทีนี้มือใหม่หลายคนอาจจะบอกว่า เฮ้ยเรายังไม่เก่งเลย เราเล่นแบบถูกๆไปก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดตกมาเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องเสียดาย อันนี้ใช่จริงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของถูกที่เราซื้อมาเนี่ย นะครับ สภาพเดี๋ยวชุดไฟดีไหม speed ดีหรือเปล่าอะไรดีหรือเปล่านะครับ เรายังบินไม่เก่งเลยนะครับ แล้วเราไปเล่นฮอที่ เป็นฮอที่บินยากนะครับ ชุดไฟไม่ดี บินแล้วมันโคลงเคงโคลงเคงอะไรอย่างเงี้ย นะครับเราก็ควบคุมยากบวกกับที่เราเป็นมือใหม่บินไม่เก่งอีกก็ไปกันใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้ก็เล่นยากกันไปใหญ่นะครับ ขนาดแบบมือโปรบินแล้วเนี่ย บินได้แล้วเนี่ยมาเล่นฮอที่เป็นมือสองอะสภาพแบบว่า แบบ สภาพแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือมันราคาถูกนะของถูกแล้วมันก็ ไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะแต่ของดีราคาถูกก็อาจจะมี นะครับ ก็อาจจะมีก็ต้องหาฮอที่มีชุดไฟดีๆนะครับ ที่มีชุดไฟดีๆ แล้วก็มี mechanic ที่ดีด้วยนะครับ ไม่ใช่บินขึ้นมานี่สั่น สั่นเป็นเจ้าเข้าแล้วเราก็ยังยืนเล่นนะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าฮอไม่สมบูรณ์ มันต้องบวกกับฮอที่สมบูรณ์ชุดไฟต้องดี นะครับ แล้วพอเราไปฝึกเล่นเนี่ย มันก็อาจจะต้องมีพลาดมีตกก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เราจะไม่ให้ตกเลยตั้งแต่เราหัดเล่นจนถึงบิน 3D ไม่เคยตกเลยแม้แต่ไฟเดียวเป็นไปไม่ได้นะครับ เพื่อนๆจะต้องมีพลาดมีตก มีหลงนะครับ มีเอ๋อมีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ นั่นแหละครับ เป็นอะไรเป็นเรื่องจริง ขนาดตัวผมเองผมยังเคยเจอนะครับ ยังเคยเจอเลย ก็ ยังไงก็มันก็ต้องมีบ้าง นะครับ เพราะว่าพวกนี้มันคือแมงกินตังนะครับ ถ้าเราจะก้าวเข้ามาเล่นเนี่ย เราก็ต้องทำใจยอมรับนะครับ ว่าเราจะต้องมีค่า service ค่าซ่อม เพื่อนๆจะต้องมาหัดทำเองเซตเอง ถ้าใครที่ ไม่อยากจะเข้าร้านนะครับ ไปเซตไปอะไรอย่างเงี้ยก็มาดูคลิปผมมันจะมีเรื่องของการ เซต นะครับ กล่อง gyro จะมีแบบตั้งแต่ K-bar จนถึงพวก BitsX นะครับ แล้วก็ล่าสุดก็มี 3GX ด้วยนะครับ กล่องตัวนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวไปบินกันบ้างดีกว่า ไม่ได้บินแล้วผมจะมาเก็บ basic หงายท้อง นะครับหงายท้องหมุนรัดเดอร์ขวาด้วยนะครับ ลำนี้ก็เป็นกล่อง 3GX นะครับ เป็น ALZ 450L นะครับ ปกติหางจะเป็น L แต่ผมใส่หางเป็นธรรมดา เป็น 450 ธรรมดานะครับ เซตเป็นแบบ 3D นะครับ warm ครับ warm warm หมุน rudder ขวานะครับวันนี้ ตอนแรกก็ warm ก่อนนะครับ warm เป็น normal ก่อนนะครับ สร้างความคุ้นเคยกัน อันนี้หมุน rudder ซ้ายนะครับ rudder ซ้ายผมก็จะหมุนได้อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้หมุน rudder ขวานะครับนี่ครับ ก็เริ่มคล่องแล้วนะครับ หมุน rudder ขวา หมุน rudder ขวานะครับ การ hop สำคัญนะครับ แล้วก็การเก็บ basic นี่สำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าเราควบคุมฮอได้เนี่ย สี่ทิศเนี่ยมันก็จะ โอกาสตกเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าเราหันหัวแล้วเรากันได้หมดทุกทิศไม่ว่าจะเป็น normal แล้วก็ invert นะครับ อันนี้ rudder ซ้ายนะครับ rudder ขวา rudder ขวา ยิ่งฮอมันเป๋ไปเป๋มาแล้วเราคุมได้เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เราเกิด ทักษะความชำนาญมากขึ้นนะครับ rudder ขวา นี่ครับ ผมหันหัวเข้าหันหางเข้านะครับ ตอนนี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ฝึกอยู่ประมาณนี้กัน ฝึกฝีมือควบคู่กับการ ซ่อมบำรุงเซตกล่องปรับการตั้งค่าการบินสไตล์การบินต่างๆจนเข้ามือตัวเองได้เนี่ยผมว่าสุดยอดนะครับ แล้วก็จะรู้สึกก็จะไม่เบื่อนะครับ เวลาที่เราเล่นฮอเนี่ย เราจะอยู่กับมันได้อีกนานแสนนานเลยนะครับ ไอการตกเนี่ยมันคือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เราต้องตกนะครับ หันหัวเข้าหันหางเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนช้าๆบ้างนะครับ อุ้ยหลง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  เนี่ยหมุนช้าๆปุ๊บมันเริ่มหลงเลยนะครับ พอหลงปุ๊บเราก็ต้องหยุดเลยนะครับแล้วก็ควบคุม เบสิก หันหัวไปทางไหนแล้วก็ต้องกันเลยนะครับเนี่ยโอ้โห มันหลงนะครับเมื่อกี้มันหลง แต่มันหลงเพราะไอ้หันหัวไปทางซ้ายเนี่ยแหละท่าเนี่ยแหละ แต่ท่าอื่นไม่ค่อยหลงเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ ผมเริ่มสติหลุดแล้วนะครับตอนนี้ พอแล้วนะครับ3 นาที โอ้ย ทีนี้ บินตามอำเภอใจกันบ้างนะครับกับกล่อง Beast X Glass 450 ไม่ได้บินนานแล้วลำนี้ เอามา 3D บ้างนะครับ ก็อาจจะบินแค่ประมาณสัก2ไฟล์3ไฟล์ต่อวันหนึ่งนะครับแล้วก็ มาบินแบบว่า เบสิก ด้วยแล้วก็บิน ตามใจตามอำเภอใจกันบ้างนะครับ ไม่ได้บินนานแล้วลำนี้ กล่อง Beast X นะครับ เหมือนเกณฑ์หางจะเยอะไปนะครับเกณฑ์หาง ก็แค่นี้ก็พอนะครับ เพราะว่า ตื่นเต้นมากเลย <laughs> ตื่นเต้นจริงๆนะครับเพื่อนๆ วันนี้จัดไปก็ประมาณ3ไฟนะครับ3ไฟก็ สบายใจไปเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ กับ 3GX ก็ยังบินอยู่นะครับ ลำนี้ เพื่อนๆมือใหม่ ที่ ยังฝึกอยู่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ เพราะว่า ถ้าเรายอมแพ้อะไรง่าย ๆ เนี่ย เราก็จะ ไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากจะได้นะครับ ถ้าเราอยากได้อะไรเราก็ต้องมีความพยายามนะครับ อย่างเช่นเราจะ อยากจะได้ ชอบใครสักคนหนึ่งหรือจะเป็นผู้สาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> เราก็ต้องไปจีบเขาให้ได้ นะครับ เราต้องมีความพยายามความมุมานะอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะ ผมไม่รู้จะเปรียบเทียบกับอะไร นะครับ ต้องพยายามนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เราต้องนึกไว้เสมอ เราต้องคิดไว้เสมอเลยว่า เราต้องถามตัวเองนะครับว่าเราเล่นเพื่ออะไรนะครับ เราเล่นเพื่ออะไร ถ้าเกิดว่าเรารู้คำตอบว่าเราเล่นเพื่ออะไรเนี่ย เราจะอยู่กับมันได้อย่างมีความสุข และเราไม่ต้องแข่งกับใครนะครับ ถ้าเรายังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้นะครับ ว่าเราเล่นเพื่ออะไรเนี่ย เราก็จะไม่รู้ แล้วเราก็ไม่มีเป้าหมายในเรื่องของการเล่น นะครับ แต่ว่าเป้าหมายของผมนะครับ สำหรับตัวผมนะ ผมก็เล่นเพื่อความสุข นะครับ ไม่แข่งกับใคร แล้วก็ เล่นแล้วเนี่ยฮอไม่ตก แล้วก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆ โดยที่ผมไม่ได้แข่งกับใคร แล้วผมก็ไม่รีบนะครับ เพื่อนๆอาจจะเอาแนวทางของผมเนี่ยไปปรับใช้บ้างก็ได้นะครับ มือใหม่หลายๆคนที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับเฮลิคอปเตอร์เนี่ยบอกเลยนะครับว่าเล่นยาก แต่มันก็ไม่ยากเกินไปถ้าเรามีความตั้งใจและมุ่งมั่นนะครับ เราอยากชนะตัวเราเอง เราไม่ต้องชนะคนอื่นหรอกนะครับ คนอื่นเขาเล่นเก่งก็ปล่อยเขาไปนะครับ เราก็ดูแค่ตัวเราเอง เราเล่นได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้น ถ้าเกิดว่าเราอยากจะพัฒนาต่อ อยากจะ ก้าวหน้าในเรื่องของการเล่นเนี่ยเราก็ต้องมีการมาฝึก basic แบบนี้เหมือนผมก็อยู่กับตัวเองแบบนี้นะครับ บินทุกวันบินเก็บ basic พื้นฐานอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆ ไม่รีบไม่ร้อนแล้วก็ไม่ได้แข่งกับใคร แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เรามีแล้วเราก็เล่นแล้วเราไม่เดือดร้อนเรื่องเงินด้วยนะครับนี่แหละสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการอยู่กับเฮลิคอปเตอร์หรือว่าอยู่กับ hobby นะครับไม่ว่าจะเป็นรถบังคับเรือบังคับไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินปีกอะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่กับมันแบบมีความสุขก็คือจบนะครับแล้วไม่เดือดร้อนครอบครัวไม่เดือดร้อนเรื่องเงินนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมี เคล็ดลับของการฝึกแบบไหนมาให้กับเพื่อนๆได้ดูช่วงนี้ก็ ไม่มีงานนะครับบอกเลยแล้วไม่มีงานนะครับก็เลยมาทำคอนเทนต์แบบนี้ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันบ้างนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ